ว่าตรงนี้นะคะเป็น best seller เป็นชีสไข่ แป้ง กลับด้าน บอกเลยว่า ร้อน
สามารถเพิ่มชีสเพิ่มไข่เพิ่มกิมจิอะไรพวกนี้ได้ ใช่ค่ะ แล้วก็ signature อีกอย่างจะเป็น corn dog ค่ะ ข้างในจะเป็นไส้ชีสกับ ไส้กรอกค่ะ แล้วก็มีมินิมินิเนี่ยค่ะ ขนมปลาค่ะ
ไทยากิ
จะมีไส้คัสตาร์ดกับไส้ถั่วแดง
แก้วกาแฟอร่อย
เวป๊อปคอร์นค่ะ กับยูจ้าโซดาค่ะ จะเป็นส้มยูสุค่ะ
coffee ก็มีแม่ก็เด็ก เออ อันนี้ยูจ้าก็คือเอายูจ้ามาใส่ coffee เหรอ
ใช่ค่ะ
เอออันนี้หวานน้อยๆนะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่สไตล์เกาหลีชื่อว่า Bora X AB ค่ะ ณ ตอนนี้บนโต๊ะของเรานะคะ ก็มีเครื่องดื่มที่สั่งมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูทีละแก้ว สีชมพูนี้นะคะ เป็น ลิ้นจี่โซดาค่ะ ตัวนี้ก็เป็น โกโก้นะคะ สองตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเป็น signature ของทางร้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ชาดำ Caramel Popcorn ค่ะ ตัวนี้แนะนำเลยว่าถ้ามาเนี่ยลองสั่งดูนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็น ยูจานะคะ ยูจา coffee ก็จะเป็นส้มของเกาหลีค่ะ และส่วนอาหารนะคะกำลังมาพอดีเลยค่ะ 1 นาทีค่อยเปิดฝานะคะชีส อันนี้นะคะก็เป็นหม้อทองเหลืองก็คือเขาจะให้เราเนี่ยเข้าไปเลือกมาม่าเกาหลีนะคะ ในซูเปอร์ของเขา เสร็จแล้วเราก็มาจ่ายเงินที่ตรงเคาน์เตอร์นะคะ โดยที่เราเนี่ยสามารถใส่ท็อปปิ้งลงไปได้ด้วยค่ะ ซึ่งเราก็เลือกใส่เป็นไข่กับชีสนะคะ ได้เวลา1 นาทีแล้วนะคะ เราจะมาเปิดหม้อกันค่ะ เดี๋ยวจะมาลองกินอันนี้กันดูนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นมาม่ารส ปลาหมึกอะไรสักอย่างนะคะ จะมีความเผ็ดอยู่นิดนึงตามที่เขาแนะนำมานะคะ มากินกัน บอกเลยว่า ร้อนค่ะ อร่อยด้วยความที่มาม่าเกาหลีเนี่ยเส้นเขาก็จะเหนียวนุ่มด้วยใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ก็จะมีกลิ่นของปลาหมึกนะคะ แล้วก็มีน้ำซุปที่ เผ็ดเข้มข้นกำลังดี คนที่ไม่ทานเผ็ดมากเนี่ยก็สามารถกินได้ค่ะ
นี่ก็จะเป็นบลูเบอร์รี่ทาร์ตนะครับ ราคาชิ้นละ109 บาท
โอเคค่ะ หลังจากที่กินมาม่าเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องมากินขนมกันต่อนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนี่ อันนี้เนี่ยก็เรียกว่า corn dog นะคะ ก็คือ corn dog เนี่ยมันก็มาจากฮอทดอกบวกกับคำว่า corn นะคะ ลักษณะข้างในมันเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นไส้กรอก ที่ห่อด้วย แป้งข้าวโพดนะคะ หลังจากนั้นก็นำไปทอด อันนี้เนี่ยข้างในก็จะมีไส้นะคะ เป็นไส้กรอกเนาะ เดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยนะคะ กินเลยปะ ยังเข้าไปไม่ถึงไส้กรอกเลยค่ะ มันจะมีความเหนียวนุ่มอยู่ข้างในจะเห็นว่าเนี่ย ยังยืดติดอยู่เลยอะค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของซุปเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีแล้ว
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนรามยอนแบบพับค่ะ สะดวกมากๆเลย เขาก็จะมีป้ายบอกด้วยว่าตรงนี้นะคะเป็น best seller เป็นสิ่งที่ขายดี นี่ก็จะเป็นรสกิมจิ มีกิมจิสดในซองด้วย ชอบมากๆคือตรงนี้เขาจะมีป้ายบอกนะคะว่า แต่ละโซนเนี่ยเป็นรามยอนรสอะไร แล้วก็ ลักษณะเป็นยังไง เครื่องปรุงก็มีนะคะ
ไก่ มีซอสเคลือบไก่บอนชอนค่ะ
อะไรเนี่ย นี่อะไร มีไก่ เนี่ยอย่างอันเนี้ยก็จะเป็นแบบ
ไก่ทอดค่ะอร่อยมากไก่บอนชอน
น้ำมันต้นหอม นี่ก็เป็นแบบ
พวกทอดแล้วเราไปโรย
พวกเครื่องปรุงที่ทำจาจัง
นี่เลย ทอด อร่อย
ถ้าเราไม่ชอบแบบสำเร็จรูปเนี่ยเราก็ซื้ออันเนี้ยเราก็ไปทำเองก็ได้
แล้วซอสไหนที่ใส่ได้ทุกอย่างเลย ซอสอะไรคะ พวกนี้เลยค่ะใส่ได้ทุกอย่าง มันจะเหมือนเผ็ดมากเผ็ดน้อยอะไร
แป้งเขา
อันนั้นเหมือนคล้ายๆพวกมัน
กลับด้าน ดีไหม
และนี้นะคะตัวไหนสีเขียวเหมาะสำหรับไปจิ้มค่ะพวกนี้อะค่ะหมักอันนี้ได้แต่ถ้าโกชูจังทำได้หลายอย่าง
เนี่ย อูด้งสดก็มีนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นพวกของแช่ฟรีซที่สามารถเลือกแล้วก็ให้เขาปรุงทำที่นี่ได้เลย
อันนี้ก็จะเป็นโซนของเครื่องดื่มนะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยว่ามันมีอะไรบ้าง ที่เห็นบ่อยๆก็ นมกล้วยนะคะ รสวานิลาก็มีนี่
ตัววานิลานี่อร่อยมากเลยนะ
อร่อยมากเลยเหรอ ยังไม่เคยกิน ข้างบนข้างบน สตรอเบอรี่ ลิ้นจี่พีช รสเมลอน มาตู้ถัดมาแล้ว อันนี้เป็นของจุ๊บปะจุ๊บ อุ้ยเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ก็จะมีรสองุ่นมีรสส้ม รสสตรอเบอรี่นะคะ ข้างล่างเป็นน้ำลูกแพรแปลกมากเลยไม่ค่อยเห็นเลย อันนี้อะไรอ่ะ ทุกคน อันนี้คืออะไรเหรอคะ เขาบอกว่ามันคืออาคาเฟล่า
กาแฟ
อเมริกาโน่อ๋ออเมริกาโน่ เนี่ยมันดำ เป็นแบบนี้เลย อุ้ยอันนี้นะคะพรีเซนเตอร์ BTS ค่ะ เกดดูดีมากเลยเนาะ ติดตู้
นี่ก็มีพวก เครื่องดื่มชงกาแฟ เห็นตามซีรีส์บ่อยๆนะพวกนี้ นี่อันนี้ มีซีเรียลโอริโอชื่อดังด้วยนะ
ตรงนี้นะคะ แยกไก่
ที่สองมีสร้อยนะครับ ที่สามนาฬิกา ถ้าไม่มีหมายเลขเลยก็มาม่า ยังไงก็ต้องมี
พี่หมอลุ้น
ยังไงก็มีของติดไม้ติดมือแน่นอน
ถ้ายังไงเราก็ไม่ให้กลับบ้านมือเปล่าจ้ายังไงเราก็มีนะคะ เอาลุ้นพี่หมอเบอร์หนึ่งหรือเปล่าพี่หมอเร็วๆพี่หมอเร็วๆเบอร์อะไรคะ
พี่โทนี่เปิดเลยครับ
โอ้ยสั่นสั่นค่ะสั่น โอ้ยเบอร์อะไรคะตื่นตื่นตื่นโอ้ย ได้เบอร์3ค่ะเบอร์3ค่ะโอ้ยเก่งมากเลย
นาฬิกา
นาฬิกาค่ะเลือกได้ค่ะนาฬิกา
ให้ม้ามาเลือกเลย
นาฬิกาผ้าค่ะนาฬิกาผ้าเลือกเลยทำไมเก่งจังเป็นคนแรก สาต้องอะไรไปบ้างนะ ขอบคุณมากนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณ
มอบโดยเจ้าของ
นี่
ค่ะตอนนี้เราก็กินแล้วก็ซื้อกันเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะกลับแล้วค่ะถ้าใครสนใจเนี่ยก็ตามมาได้นะคะที่ Bora X AB Cafe ลาดกระบังค่ะสำหรับคนที่มีน้องหมาน้องแมวก็สามารถพามาได้นะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นPet friendly นะคะสามารถนำเข้ามาได้ค่ะ โอเคค่ะก่อนที่จะไปเนี่ยขอฝากไว้นะคะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย